นี่ซื้อไปให้พี่น้ำใส่
ตอนนี้มาดูที่ ไอ้นี่ อะไรวะ
พี่ชาร์จ
โซนหมวก โซนหมวกกับโซนเสื้อมัดย้อมเดี๋ยวเราเสื้อมัดย้อมใช่ไหม ใช่ป่ะ
เสื้อมัดย้อม
เสื้อมัดย้อมโซนหมวกกับ โซนเรามาดูราคาหมวกกันมีตั้งแต่
โซนน้ำอัดลม
โซนอารมณ์เดี๋ยวไปดูกัน
โซนน้ำอัดลม
นี่พี่ชาซื้อให้พี่น้ำใส่
ว่า อันนี้เย็นแล้วล่ะปิดร้านไปเยอะแล้ว
นี่น้ำอัดลมมือสอง
อันนี้เป็นเสื้อที่แบบว่า โอเค เดี๋ยวเข้าไปดู แป๊บก็ให้เดินเข้าไปดูปะ เอาละครับเราจะเข้ามาดูโซนหมวกอันนี้ก็จะเป็นโซนเสื้อ ไม่เชื่อว่าเสื้อนี่ตัว5 บาท7 บาท ไม่เชื่อจริงเหรอ เชื่อไหม เสื้อที่เขาแพ็คเนี่ยเสื้อที่เขาแพ็คเนี่ย เสื้อที่เขาแพ็คเนี่ย อันนี้ตัวอะไรครับน้อง ในแพ็คอะ
เอ้ยโอ้ยมาลูกไม้ค่ะ
แพ็คเท่าไหร่พี่
ตัว8 บาทครับ
เห็นป่ะ8 บาท100 ตัวก็
ตัวก็800ครับ
แค่นั้นเองเห็นป่ะ นี่ตัว8 บาท
เนี่ยนะ
เสื้อพวกนี้ตัว8 บาท ธุรกิจนี้น่าสนใจมาก มีตั้งแต่เกรดนี้เลยเหรอพี่8 บาท10 บาท10 กว่าบาทใช่ป่ะ
8
มีหลายเกรดเห็นปะ แต่ก็คือ เป็นเสื้อมือสอง ใช้ได้8 บาท10 กว่าบาท เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูให้ทั่วก่อน ว่ามีอะไรบ้าง ได้พี่ก็ถ่ายได้ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาดู ว้าวโซนเสื้อเนี่ยเปิดปิดไปเยอะปิดไปเยอะ ร้านมันปิดเยอะไง ปิดไปเยอะวันนี้วันธรรมดา อ๋อนี่ก็เป็นเสื้ออย่างเดียว มีตั้งแต่8 บาทนะในมัดใช่ป่ะ8 บาท10 บาท10 กว่าบาท วันจันทร์มีแต่เราอะ ตามเดินหน้าไปเลยเดินไปนู่นเดินไปนู้น หมวกอยู่โซนนู้นเดินเดินเดิน แล้วทีนี้ก็เป็นชุดนอนเนี่ยเท่าไหร่คงไม่กี่ตังค์20 กว่าบาทนะมั้ง เฮ้ยหมวกมันอยู่ไหนวะเนี่ยลืม เจอแล้วนะงานข้างหน้าหมวก จริงๆร้านมันเยอะมันเปิดร้านเยอะ เสื้อพวกนี้ไม่แพงนะ10 กว่าบาท20 กว่าบาทเนี่ย ส่ง เกงใหม่ไม่เกี่ยวนะ
เสื้อยีนกันได้
ลายสก๊อตเนี่ยตัวไม่กี่ตังค์ หมวกดีฟ้า เจอเป้าหมายแล้วป่าถามเลย
เนี่ยมา
เฮ้ยพี่ถามเอง เดี๋ยวมันบอกผ่าน หมวกส่งเท่าไหร่ครับ จะใบละ10 บาทไหมอะพวก10 บาทอะไรวะ อ๋อใบอ๋อพวกนี้ใช่ไหม10 บาทที่แผ่นข้างๆเลยใช่ป่ะครับ เนี่ยส่ง10 บาทปาล์มที่พัดเอาอ่ะ นี่ก็แจ่มนะ10 บาทเนี่ยส่ง10 บาทเอง ถ้าเป็นพวกไนกี้พูม่าก็จะเป็นแบบอีกราคาหนึ่งใช่ไหม ไนกี้พูม่าราคาอะไร
อันนั้นสอง มันไม่มี
ถ้าเอาจำนวนเยอะจำนวนเยอะสมมติ
มาว่าเอาจำนวนเยอะ
สัก100 ใบสมมติคัด100 ใบอะไรเงี้ย
50 บาท
เท่าไหร่นะ
50
50เลยเหรอโอ้โห แต่ถ้าหมวกทั่วไปก็คือ10 บาท10 กว่าบาทมีเป็นราคาขึ้นมาเลยฮะ
มันมี10 บาทมันมี5 บาทมันมี30 บาท
อ๋อ
25 บาท
แต่อันนี้คือที่ว่านี่10 บาทคือชุดนี้
ใช่
อ๋อ10 บาทนี่คือเนี่ยเออ10 บาทเองอะถูกปะล่ะ ถูกอะ
นี่อยู่ในทุนนี่ก็10 บาทเหมือนกัน
เออในถุงนี้ก็มีเห็นไหม อันนี้เป็นหมวกใหม่นะแต่อันนี้มือสองไงพี่
มือสองมือสอง
อ๋อ เขาจะแพ็คไว้เลยนะบางที10 บาท ข้างหน้าเนี่ยพี่
อันนั้น30 บาท
อ๋อ30 บาทเองนะข้างหน้าเนี่ย30 บาท
30 บาทหมดเลย
ทุกส่ง30 บาทถ้าเอาเยอะพี่ก็อาจจะลดได้อีก
อันนั้นมีตามราคา
ที่แฝงอยู่ข้างหน้าข้างบนเนี่ย ส่ง30 บาท30 บาท30 บาทเป็นมือสองของแท้เลยอันนี้พวกนี้เป็นมือสองนะครับ เป็นมือสองของแท้เลย ส่วนตัวนี้ก็จะ10 บาท ตัวนี้เป็นหมวกจีนหมวกเกาหลีใช่ไหมพี่
เกาหลี
10 บาทไอ้ปาล์มสนใจไหมเนี่ยหยิบไปได้เลยไปกองกองได้เลยกระเป๋าอะ คือพันเดียวแม่ง100 ใบอะ พันเดียว100 ใบอะงั้นลองเอา500 50 ใบก็ได้
หนึ่งสอง
เออไปดูดิ
ไป
เอ้ยพี่ใส่รองเท้าได้ไหมใส่ได้
ได้
เดี๋ยวขอดูหน่อย ถ่ายเดี๋ยวมาซื้อคืออันนี้ลงอันนี้ก่อน
เอาได้จำมา
ขออนุญาตพี่เขาถ่ายไง
จำเทียบ
โอ้10 บาทเนี่ยสวยๆเลยนะสภาพไม่ได้เลอะอะไรเลยนะนี่จริงๆนะส่งแค่10 บาทนะครับเนี่ย ร้านนี้สุดยอดอ่ะ
เดี๋ยว
เออถูกจะตาย10 บาท เกตไม่ลองไปดู
เอาอันนี้
เนี่ยสวย
เดี๋ยวน้ำกินนะ ฮะ
ๆหมวกส่ง10 บาทเอาวะไม่ลองเหรอไปกองกองไว้ดิก็เอาไปเลยกอง
เอาเลยเหรอ
เดี๋ยวแล้วหนูจะเอาไปขายตรงไหน
กอง ก็กองกองแฝนติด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 แบบพี่เนี่ย ไม่ลองเหรอ เอองั้นขอเบอร์โทรพี่ไว้เลย ขอเบอร์เขาไว้ก่อน เดี๋ยวขอเบอร์ไว้นะ
พี่ชา
ไม่ใช่หรอกพี่เดี๋ยวพอมาอีกทีจำล็อกไม่ได้ <laughs> ขอเบอร์ไว้ก่อน
พี่ชา
พอนี่คัดเก็บกระเป๋าไงคัดกระเป๋ากับรองเท้าไว้
พี่ชา
ว่า
ใบเดียวเขาได้ที 10 บาทนะ
เห็นไหมนะ
ก็คิดดิก็อาจจะ20 บาทก็ซื้อได้ซื้อไปใส่ไปดิ
เพราะว่าเขาบอกว่าใบเดียวไม่ส่ง
เขาให้
อ๋อ
ไปติดถามพี่เลยขอซื้อไปใส่ เนี่ยสวยไหมเนี่ย สวยไหม
เนี่ยเจ้าอันนี้ไม่สวยชอบชมพูนี้
ส่ง 10 บาทอะ ส่ง10 บาทถูกที่หายไปพวง
ได้เลย เหลือในกระเป๋า
จริงๆคนอาจจะเคยมาหลายคนแล้วอะ บางคนก็รู้ไงบางคนก็ไม่รู้ เราก็แบบว่าใครสนใจมาหาเองได้เลยเนี่ยหมวก10 บาทไปขาย20ยังกำไร 100% เลย ลงทุน10ได้กำไร10
นี่ใหม่มาก
ใหม่ดิ
เดี๋ยวเอาใบ
อันนี้ก็ขายนะ
ไม่เอา
แต่อันนี้เลยนะเป็นหมวกเกรดหนึ่งก็จะ20 บาท20 กว่าบาทที่ได้ยินเขาพูดแล้วนะไม่ได้พูดเอง ข้างบนแล้วก็จะมีเกรด ตัวนี้ก็จะแพงขึ้นมาใช่ครับพี่
อันนี้30
อันนี้ทรง30 บาท
นี่อ๋อเกรดเดียวพวกข้างบนนี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อเกรดเดียวพวกข้างบนนี้อันนี้ก็30ถ้านู้นก็จะแบบอยู่ แนวๆหน่อย
อันนั้นเท่ากัน30 บาท
30 บาทเหมือนกันเออแต่ร้านพี่สวย ขอถ่ายนะพี่นะขออนุญาตหน่อย
ได้
สวยดีนี่เห็นไหม
กาแฟไปใช้มาตาประหารกลางน้ำคอยถึงตัดไฟ
ส่ง 30 จำๆเลยเขาบอก ล็อกที่เท่าไหร่999/54 มาดูนะ 999/54 โซนหมวกแล้วกัน ร้านพี่สองล็อกคู่เลยวันนี้เปิดอยู่ร้านเดียวได้ปะ พอ ทุกที่ตรงนี้เต็มเลยแต่ว่าวันนี้วันจันทร์ ซื้อไปใส่อะซื้อไปใส่อะคันนี้ซื้อไปใส่ก่อนใช่ไหม ไปทดสอบ อันนี้ธุรกิจอีกตัวนึงครับ ถ้าเปิดร้านถ้าพี่เปิดร้านก็คือหมวกกางเกงกระเป๋าไว้อะปาล์ม
ใช่
กระเป๋ารองเท้าครบเลย
ใครสนใจนี่
เป้าหมายอยู่ที่
ไม่ต้องโทรมาถามนะเดี๋ยวดูคลิปเอา
อำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์
ใครสนใจเดี๋ยวดูคลิปเอาไม่ต้องโทรมาถาม
ไม่ต้องโทรมาถามนะเพราะว่า
ดูคลิปเอาก็น่าจะรู้เรื่องแล้ว
อันนี้เทพกระเป๋าจากบ้านโป่งบอกว่าอะไรนะธุรกิจตัวต่อไปวะ
เจอกัน
ธุรกิจตัวต่อไปเราต้องเจอกันนี่
ตัวต่อรองเท้าของผมตัวต่อไป
คืออะไรนะ
เดี๋ยวจะมาเอารองเท้า
รองเท้าผ้าใบ ไม่ได้หรอกเดี๋ยวไม่ทะเลาะไอ้ถนนคนเดินนครปฐม <laughs> เองนี่เดี๋ยวไปตีตลาดนี่เดี๋ยวตีตลาดของไอ้ยกทรงเกงในร้านเจ
ผมขาย
อีกหน่อยร้านเสื้อผ้าข้างๆร้านเจเขาเลิกขายไปขายส้มตำแล้ว
เดี๋ยว
เฮ้ยอย่าซื้อไปเลยโปโลสวยดี อย่าลืมนะครับ9อันนี้เลขที่ของพี่อะไรป่ะ999/54ป่ะ
ห้อง7เบอร์ 6
อ๋ออาคาร7ห้อง6
ใช่
เห็นนะอาคาร7ห้อง 6
พี่เอาสองใบนี้ก่อนนะ
สองใบ
มาดูได้เลย
ใบนี้เลยใบ50
สองใบเขาคิด100
เห็นป่าวบอกแล้วราคา
ราคาใบ50 บาท
อ่ะนะ
ราคาขายเอาไปส่ง
ราคาขายไม่ได้ไหมเขาขายราคาส่งเราก็ซื้อจำนวนใช่ไหม
ความ
บ๊ายบายกันนะแค่นี้ใครเพื่อนๆคนไหนอยากมาก็มาได้เลย มาซื้อเอาแต่ก็ขายส่งนะซื้อปลีกราคานี้อ่ะพี่ แล้วแต่พี่โอเคครับผม เฮ้ยบ๊ายบายสวัสดีก่อน อะไรพี่